หนูไปขายเลยป่ะเนี่ย กำไล Hermès เนี่ยของแท้นะไม่ใช่ของก๊อป
ไม่พูดมากนะคะทั้งตัวสองบาท
ชาแนล แสนเดียวเอง ก็ไม่ก็ไม่รู้สินะก็แบบ I don't care ค่ะใครเป็นหนี้เป็นลูกหนี้ทำไมถึงไม่องไม่โอนจะไม่แก้ข่าวให้นะคะเพราะว่า เจ้าหนี้ปากหมาค่ะ
ถ้าดูบุหรี่มาคุยกันนะคะ
เข้าใจไหมคะเจ้าหนี้ปากหมาก็เลยแบบว่าไม่อยากคืนค่ะเงินน่ะมีมีเยอะด้วย
อันนี้คือพูดขำๆนะคะสำหรับคนใครสำหรับใครที่แบบว่ามารับชมอะไรอย่างเงี้ยแต่สมมติว่า
นะจ๊ะ ถ้าเกิดเข้ามาดูก็พร้อมเด้งเหมือนกันค่ะ
อันนี้อันนี้คือเจาะจงเจาะจงสำหรับบางคนนะคะแต่สมมติว่าเพื่อนๆอะไรเงี้ยที่เข้ามาดูที่พวกหนูพูดพูดกันคือพูดให้ฮาๆนะคะเพราะว่าเมืองไทยมันร้อนอยากให้ทุกคนอารมณ์ดีนะคะ
จุ๊บจุ๊บ เออถ้าแบบว่า
ก็คือว่าถ้ากูพูดสวยขนาดนี้ขนาดไม่มีเงินค่าจ้างกูพูดให้มึงฟังก็เป็นบุญของพวกมึงแล้วนะอีเหี้ย
แบบว่าแบบมาประจงประจานอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้กลัวเลยนะคะแบบมาก็ว่าคนอื่นว่าก็ลงกะหรี่ทั้งที่ว่าตัวเองก็เป็นแบบอาบอบนวดอะไรเนาะแล้วก็แบบตังอะมีเนี่ย Rolex Hermès เนี่ยชาแนลแสนหนึ่งโอ้งงมีตังแต่ไม่คืนนี่เพราะอะไรปะคนทวงอะปากดีอีดอกเอากูไปประจานสิบปีกูจะคืนเงินอีศาสตร์แล้วก็นี่นะที่ไหนอะนัดได้เลยกูกล้าแลกอีดอก
อาจารย์เรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
เออ มาประจานกู อีฝนหมาไงด่ากู
หมาไง คนเขาไม่ประจานหรอก
ตอนนี้มันท้องอยู่ก็เลยไม่อยากจะอะไรมากเข้าใจปะ
เป็นนี่นี่แช่งนะคะ
แต่แบบ แต่แบบเห็นแล้วสงสารนะเข้าใจปะเออนี่ยอมรับว่านี่เป็นหนี้มันแล้วนี่ใช้ชีวิตอยู่ละก็นี่มีตังเข้าใจปะแต่นี่ไม่อยากคืนเพราะมันปากหมามันมาด่ากูกะหรี่กูก็เลยไม่ให้จบนะ ข้องใจอะไรก็ไม่ต้องแบบอะไรเลยนะแบบฝน มึงก็รับงานมึงจะแบบมากระแดะตอแหลทำไมอีดอกมึงนั้น sideline สามร้อยห้าสิบอีสัตว์
คือจริงๆแล้วบัว ไม่ได้ทำงานนะคะเพราะว่าบัวเก็บค่าแชร์นี่เรื่องจริงนะคะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาคือรู้ใช่ ส่วนใคร
มีธุรกิจส่วนตัวด้วยค่ะเปิดร้านกระเป๋า
พวกที่ชมแล้วไม่เมนเนี่ยมันชมทำไมอ่ะ
เสือกไง
ชมบ้างเถอะว่าสวยอ่ะเพราะว่านั่งเนี่ยร้อนมากเลยนะ
นี่ใครใครเห็นแล้วไลฟ์สดเนี่ยฝากให้น้องฝนพัทยาดูด้วยนะคะว่า นัดเจอวันไหนได้หมดกล้าแลกค่ะแต่ตอนนี้นางท้องไม่อยากตบเดี๋ยวนางแท้งเหมือนโอ้โหพอนางท้องพอนางท้องแล้วนางบอกว่า เฮ้ยโทรมาด่ากูแบบอีดอกท้องนู่นนี่นั่นสงสารเขานะคะเหมือนพ่อแม่เขาไม่รักอ่ะเหมือนเด็กขาดความอบอุ่นอ่ะด่าด่าด่าอย่างเดียวเลยก็แบบปากก็
เข้าใจอยู่หรอ
แต่แบบไม่เห็นจะลงมือเลยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่พูดมากแต่นี่แบบตบปะจะได้จบแค่นั้นแหละ
จริงแบบพวกอาอันนี้เหมือนกันนะคะ
เห็นว่าเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะแล้วไงล่ะคะเขาตายแทนคุณได้หรือเปล่า ขามาดั้งอะอยากมีไว้ที่หน้าไหม อีฝนอย่ามั่นนะจ๊ะ กูดีกับมึงมาเยอะนะอีฝน กูพูดดีกับมึงมาตลอด จำไว้ด้วยอีดอก
แล้วก็เมื่อวานนะคะ ก็มีในกรณีเชิงของแพทนะคะ ก็จะดูก็ดูเลยนะคะ ต่อให้จะยังไงก็แล้วแต่ก็ทักไปด่าแล้ว โดยส่วนตัวก็คือเห็นชอบกัดคนอื่นเขานักนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นเรื่องของแพทนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับพัทยาหรืออะไร ก็เกี่ยวกับกรุงเทพนี่แหละ ชื่ออะไรนะ อีไมายอืม ก็คือกูไม่ได้อะไรเลยกับมึง แล้วกูไม่ได้อะไรด้วย แต่คือมึงยังไม่จบมึงยังแขวะอีก คืออยากถามเลยว่า เป็นหมาหรือว่าที่บ้านไม่สอนนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง กูขอพูดถึงอีฝนกัน อีฝน ที่มึงด่ากูสาปแช่งกูเนี่ย ที่มึงด่ากูไว้สิ่งที่มึงด่ากูไว้ว่ากูแบบเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอ่ะเดี๋ยวมันจะเข้ากับตัวลูกมึงอ่ะมึงเข้าใจปะเวรกรรมมันมีจริงมึงอย่ามาด่าคนอื่นเข้าใจปะว่าเขาทำงานอาชีพอะไรมึงอย่ามาดูถูกเขาเพราะว่าเขาถ้ายังไม่รู้จริงถ้ามึงดีแหละมึงหัดแบบส่องกระจกดูด้วยว่ามึงอ่ะเป็นยังไงเคยทำหรือเปล่าอย่าดูถูกอาชีพคนอื่นเขาอย่าไปว่าเขาเข้าใจไหม
ถ้ายังไม่รู้จริง
แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นเวรกรรมมันจะเข้ากับลูกมึงแล้วมึงจะเสียใจอีดอกเข้าใจปะคะ
มึงเรียกว่าอะไรมึงมึงมึง ไม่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  เรียกว่าเลยไม่แต่ฝนด่าด่าแรงจริงฝนมันก็ไม่สมควร
ไม่สมควรเลย แล้วเนี่ยผัวขายยาเนี่ยขายเคเนี่ยอีดอกเดี๋ยวกูแจ้งจับเลยค่ะ เดี๋ยวกูว่าให้ดูว่ากูอยู่กับตำรวจอ่าเดี๋ยวกูอยู่กับตำรวจกูอยู่กับตำรวจ
มาเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง ไม่ไม่ ไม่ไม่เดี๋ยวเอง อ่าสวัสดีนะคะ ก็ไม่ได้เข้าข้างบัวโดยตรงหรือว่าอะไรนะคะ คือการด่าการพี่หนูการ
ไปจับมันให้หน่อยพี่มันขายยาผัวมันพัทยาเนี่ย
การด่ากันอะไรอย่างเงี้ยรู้อยู่ว่าเออ
เย็นไม่ไหวแล้วตอนนี้
จะจะไม่รู้ว่าเรื่องเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เห็นโพสต์ด่าบัวแรงมากเลย ซึ่งพรบคอมอ่ะมันมีเข้าใจป่ะแต่ว่าจะไปแจ้งอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยอะเนาะเพราะว่าไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้น แต่คือน่าจะรู้จักมารยาทในทางสังคมว่าจะควรจะโพสต์ยังไงถูกไหมคะ ถ้าทักแชทไปอ่ะจะไม่ว่าเลย
ก็ที่บ้านไม่สั่งสอนไงโตมาแบบต่ำๆก็เลยคำพูดจาเหมือนแบบแม่ค้าแม่ค้าขายผักในตลาดเข้าใจไหม เห็นไหมตำรวจบอกให้พอเลยเนี่ย แค่นี้แหละค่ะจะคุยงาน bye bye จุ๊บจุ๊บรักนะฝนว่างๆเข้ามาดูถ้าสะดวกเมื่อไหร่ก็นัดเจอสิบปีก็ไม่สายนะจ๊ะคำที่มึงพูดเนี่ยอีดอกกูจำ กูกับมึงใครร้ายกันแล้วมึงคอยดูกูกล้าแลกกูไม่เคยกลัวตายจำไว้อีฝน
พี่สักเยอะๆป่ะ
อืมที่เป็นสกอยอ่ะสกอยแบบสักเยอะๆที่แต่งตัวเหมือนสกอยเขตหัวเขตเขตพัทยาหนุ่มบางละมุงอีดอก
เออ ขอ ไม่เอามึงไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขอถามหน่อยได้ไหมตัวเอง ตัวเองตัวตัวเองสักตั้งแต่ปสองหรือว่ายังไงอ่ะเจ็บไหมอ่ะ
โทรเป็นโชว์เปียวเพื่อนกูเยอะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโหยอีดอก
ตัวเองเจ็บไหม อยากสักบ้างจังเลยอ่ะแต่
ทำตัวดังอีสัตว์แต่ผัวขายยางง
ตัวเองตัวเองสักเจ็บไหมอ่ะอยากอันนี้อยากรู้จริง แถว สักไงเต็มหลังเลยเหรอ
สัตว์ทั้งหลังเลยอีฝนอะ
จริงอ่ะ โห
ไปถามมันทำไม
แล้วต่อไปถ้าลูกถามว่าสักทำไมแล้วจะตอบยังไงอยากรู้
ก็แม่มันเป็นกะหรี่ไง
วะ
เข้าใจปะ
อ่าอันนี้อันนี้เธอยังด่าเขาเลยนะถูกไหมเขาด่าเธอกลับบ้างเธอโกรธไหมโกรธเป็นเหมือนกันค่ะ
โกรธปะฝนโกรธปะ
ใช่กระจกไงคนเรามีสองมุม
อย่างมึงต้องส่องกระจกหกเหลี่ยมเพราะมึงเป็นผีแล้วอีดอกอีเหี้ย
โอเคไปก่อนนะคะ
ดำปิ๊ดปีมึงอะ